ที่ดินของเราอะราคาต้นทุนมามันสูงมาก วาหนึ่งเนี่ยสามหมื่นห้าแล้วที่เศษของเราเนี่ยเยอะมากเหมือนกัน พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมัน develop มันไปต่อยาก จริงๆ ตรงนั้นเนี่ยคือกำไรของเราเลย ถ้าเรามาจัดสรรเนี่ยที่บริเวณเนี่ยครับมันจะเป็นที่เศษมันบังคับขายให้ลูกค้าไม่ได้ ที่ที่เรามาทำเนี่ยครับถ้าสมมุติว่าเวลาก่อสร้างเนี่ยมันต้องเป็นที่มุมป้านเวลาเราขายที่ดินเนี่ยมันต้องขายเป็นแบบเป็นทรงป้านๆออกไปเพราะฉะนั้นครับคุณอ้นเตรียมรับคำนี้ดีๆเลยครับ โครงการนี้มันเจ๊งครับ แต่วิธีแก้ปัญหาโครงการแบบนี้ครับมันมีทางออกเสมอครับจัดได้สูงสุดเนี่ยครับมันได้ที่ สามสิบสี่ แปลง เรารู้แล้วต้นทุนค่าที่ดินของเราอ่ะ
ครับผม
คือห้าสิบ ล้าน แสดงว่ามูลค่าโครงการเราเนี่ยไปได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้าน สามสิบห้า ล้านบาทเนี่ยครับมันคือค่าก่อสร้างบ้านทั้งโครงการเรา เพราะฉะนั้นครับเราจะเอาตัวเลขเนี่ยครับไปหารจำนวนพล็อตที่ดินเราแบ่งได้ เราจะขายสูงกว่านั้นก็ได้ประเด็นคือเราต้องทำข้างหน้าให้เกิดก่อน
เวลานั้น
ถึงเวลานั้นสบายแล้วครับคุณอ้น
ราคา มัน
ถึงเวลานั้นน่ะมูลค่าโครงการของเราโดยที่เราซื้อที่แพงมาทำด้วยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยซื้อเข้าไม่ควรเกินหมื่น แต่เราเอาไปซื้อเข้าแพงกว่าเขาสามเท่า อันนี้คือทางออกของที่ดินแปลงนี้ครับ ก็คือต้องทำไปขายไปใช้วิธีตัดที่เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ในอนาคตถ้ามันเป็นถนนสาธารณะแล้ว ที่ดินแปลงนี้จะทำหมู่บ้านเดี่ยวก็ได้นะครับ จะทำคอนโดก็ได้ คุณอ้นเห็นด้วยกับวิธีการทั้งหมดไหมครับ
ยังไงผมผมเห็นด้วยครับผมถึงติดต่อมาเพราะดูแนวโน้มวิธีการแต่ผมชอบวิสัยทัศน์ในการทำงานของคุณนะคือมันแก้ไขปัญหาอะไรได้แล้วโครงการมันน่าจะดำเนินต่อไปได้อย่างสวยงาม
ครับ ครับ ครับผม
นะ
อย่าลืมกด subscribe ข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมกับทีมศึกษากันมานะก็คือผมจะเล่าให้คุณอ้นฟังก่อนว่าเวลาทำหมู่บ้านนะครับสมการในการทำหมู่บ้านของเขาเนี่ยจะมีเบื้องต้นเนี่ยประมาณสักสี่หมวดหลักๆเราจะแบ่งเป็นค่าที่ดินค่าก่อสร้างค่าบริหารโครงการแล้วก็เป็นกำไรสุทธิเราแยกชัดเลยเพื่อให้เราไม่หลุดว่าเราจะต้องไปโฟกัสกับอะไรมากเกินความจำเป็นและอะไรน้อยเกินความจำเป็นอันนี้คือสมการของการทำหมู่บ้านจัดสรรนะครับหลักๆจะมีเท่านี้แล้วในแต่ละส่วนก็จะแตกย่อยออกไปซึ่งสมการโดยทั่วไปเนี่ยครับเขาจะเริ่มที่ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ คือค่าที่ดิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียงตามลำดับค่าก่อสร้างเนี่ยครับปกติเนี่ยมันจะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่าก่อสร้างที่มันเป็นระดับ high-end ขึ้นหน่อย ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ สามสิบเนี่ยถือว่าเป็นไปได้ยากมากนะครับสำหรับการควบคุมโครงการหนึ่งโครงการนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอเป็นไปได้ค่าบริหารโครงการเนี่ยครับของเราเนี่ยตั้งไว้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วเนี่ยมันไปถึง ยี่สิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางโครงการถ้าเราได้ที่ถูกมากแล้วอาจจะเวทกันได้กำไรตัวนี้ก็จะไปถัวเฉลี่ยเป็นทุนทุนของค่าที่ดินแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเวลาทำโครงการอันดับแรกที่เราต้องคำนึงถึงที่สุดเนี่ยเราต้องคิดถึงกำไรเป็นอันดับแรกนะครับผมเนี่ยไปวางมาสามแบบแบบเต็มสามสิบสี่หลังแบบสามสิบเอ็ดหลังแล้วก็ยี่สิบแปดหลังสามามสิบสี่เนี่ยครับวางได้เยอะสุดบนที่ดิน สมมุติว่าที่ดินขยายมาแสดงว่าตัวแปรของพอที่ดินมันก็จะเพิ่มขึ้นมา แต่เนื้อที่ขายยังเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมก็คือถ้าสมมติเอาพื้นที่ สาม ไร่ สอง งาน แปด ตารางวาเนี่ยเป็นตุ๊กตาก่อน แล้วเราก็มาทำการบ้านนะครับปัญหาหลักๆของที่ดินคุณอ้นเนี่ยครับก็คือที่เขาไม่ได้รูปเวลาถ้าเรามาจัดสรรที่บริเวณเนี่ยครับมันจะเป็นที่เศษมันบังคับขายให้ลูกค้าไม่ได้ ถ้าสมมติว่าเวลาก่อสร้างเนี่ยมันต้องเป็นที่มุมป้านเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเวลาเราขายที่ดินเนี่ยมันต้องขายไปตรงป้านๆออกไป ถ้ามันเป็นมุมแหลมเนี่ยเราไปขายของไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นนะฮะเวลาทำหมู่บ้านเนี่ยทำแบบมุมป้านซะส่วนใหญ่แต่ที่เราเนี่ยเป็นพื้นที่แบบนี้เยอะแยะไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาเนี่ยครับอาจจะต้องไปรวบรวมพื้นที่เป็นสัดส่วนที่มันสามารถเอามา develop ได้ เพราะว่าที่ดินของเราอะราคาต้นทุนมามันสูงมาก วาหนึ่งเนี่ยสามหมื่นห้าเรามาต้นทุนสูงมาก แล้วที่เศษของเราเนี่ยเยอะมากเหมือนกันพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมัน develop มันไปต่อยากจริงๆตรงนั้นเนี่ยคือกำไรของเราเลยเพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาคือต้องไปรวมแปลงไปขยายแปลง หรือว่าไปตัดเศษให้มันเป็นรูปเป็นทรงมากขึ้น ปัญหาต่อมาครับที่เรายังไม่ได้ถมแสดงมันคือต้นทุนของที่ดินของเราทั้งหมดเลยซอยของเราเนี่ยลึกถนนลึกเนี่ยไม่ใช่ประเด็นหลักเพราะว่าบ้านพักอาศัยเนี่ยอยู่ในถนนที่มันลึกเข้ามาเนี่ยแต่มันปลอดภัยเนี่ยคนชอบเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนพื้นที่พักอาศัยเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาหลักๆของเราเนี่ยเป็นต้นทุนที่ดินรูปฟอร์มของที่ดินเลยที่มันทำให้ต่อยอดยากอ่ะผมมาสรุปตรงนี้ครับพอจัดได้สูงสุดเนี่ยครับมันได้ที่ สามสิบสี่ แปลงสีเหลืองๆเนี่ยที่คุณอ้นเห็นเนี่ยเป็นทาวน์โฮมสีชมพูชมพูเนี่ยครับเป็นบ้านแฝดบางอันเนี่ยครับที่ผมลองใส่บ้านเดี่ยวลงไปสีฟ้า
อยู่ข้างล่าง
ข้างล่างแล้ว keep พอที่จัดสรรได้เยอะที่สุดก่อนก็คือ สามสิบสี่ แปลงเอาเนี้ยไปทำสมการต่อนะครับก็คือ สามสิบ สี่สิบ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวเนี้ยครับจะเป็นตัวบอกว่าค่าที่ดินของคุณอ้นเนี่ยฮะมันควรเป็นเท่าไหร่ของมูลค่าโครงการ สมมุติว่าเรารู้แล้วต้นทุนค่าที่ดินของเราอ่ะคือ ห้าสิบ ล้าน แสดงว่ามูลค่าโครงการเราเนี่ยไปได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้าน ไปได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้าน ไปได้ถึง ร้อย ล้าน ตามลำดับเปอร์เซ็นต์ค่าที่ดินของเราเลย อันนี้คือต้นทุนค่าที่ดินของเรา เมื่อเรามาทำโครงการมูลค่าค่าก่อสร้างมีอยู่ สอง ส่วน การก่อสร้างตัวอาคารกับค่าบริหารโครงการ ตรงนี้ครับเราจะจัดสรรน้ำหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าบริหารโครงการค่าคุมงานประชาสัมพันธ์ทุก ๆ อย่างนะครับที่เป็นเกี่ยวกับงานบริหาร ตรงนี้ครับแบ่งเป็น สอง ส่วน ส่วนค่าก่อสร้างโครงการเนี่ยที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ในตารางแรกเนาะแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยครับค่าบริหารโครงการเนี่ยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ยครับในรูปแบบ สาม อันเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันมีการถูกเกลี่ยน้ำหนักทุก ๆ อย่างเนี่ยออกไปขึ้นอยู่กับว่าอันไหนมันเหมาะกับโครงการของเรามากที่สุด ช่องแรกเนี่ยครับคุณอ้นถ้าเราตั้งค่าก่อสร้างโครงการเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่าก่อสร้างบ้านเราทั้งหมดเนี่ยมันคือ ห้าสิบ ล้าน แต่ถ้าเราเก่งมากเราแทบจะขายวัสดุก่อสร้างเองเนี่ยค่าบริหารโครงการของเราเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือตารางช่องที่ สาม ก็คือ สามสิบห้า ล้าน แต่ถ้าเรากลางๆหน่อย เราเตรียมความพร้อมมีความรู้จัดสรรดี เราอาจบริหารโครงการเนี่ยได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ ห้าสิบ ล้านเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเหลือกำไรช็อตแรกเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือ สามสิบสาม ล้าน อันนี้คือโมเดลที่ดีที่สุดนะครับและอีก สอง อันเนี่ยครับ สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่าทำเลยฮะเหลือ สิบสอง ล้านมันเหนื่อยมากเราไม่รู้ว่าเราจะถือโครงการเรานานขนาดไหน อันสุดท้ายเนี่ยครับห้าล้านมันเป็นไปไม่ได้ ดูต่อมาครับค่าก่อสร้างโครงการของเราเนี่ยคือ ห้าสิบ ล้าน เราเอามาทอยย่อยต่อครับทอยย่อยยังไงครับค่าก่อสร้างเนี่ยมันรวมถึงค่าสาธารณูปโภคใช่ไหมครับมันรวมถึงต้นทุนของค่าก่อสร้างบ้านในแต่ละหลังใช่ไหมครับลองดูค่าสาธารณูปโภคก่อนนะครับเราตีไปว่ามันคือ สาม สิบเปอร์เซ็นต์ของมูลค่างานก่อสร้างทุนของการก่อสร้างเราห้าสิบล้านเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นสาธารณูปโภคเสาไฟฟ้าท่อระบายน้ำระบบประปาระบบสุขาภิบาลป้ายโครงการอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นค่าก่อสร้างบ้านในแต่ละหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยครับสามสิบห้าล้านบาทมันคือค่าก่อสร้างบ้านทั้งโครงการเราเราจะเอาตัวเลขเนี่ยครับไปหารจำนวนพอตที่ดินเราแบ่งได้สามสิบสี่พอตใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าก่อสร้างเนี่ยอยู่ประมาณสักเกือบล้านค่าก่อสร้างบ้านพอเป็นไปได้อันที่สองเนี่ยครับค่าก่อสร้างบ้านล้านสองอันที่สามเนี่ยครับประมาณเจ็ดแสนทุกๆอันเนี่ยครับรูปแบบของการวางสมการเนี่ยพอเป็นไปได้ทั้งหมดเลยแต่ที่มันเป็นไปไม่ได้เนี่ยครับมันคือราคาขายของบ้านแต่ละ solution เนี่ยครับมันไม่สามารถทำให้โครงการเราขายได้เลยเมื่อไปเปรียบเทียบกับโครงการข้างเคียงที่เราไปดูมาหมู่บ้านเต็มทั้งโครงการเลยทำเท่าไหร่ก็ขายหมดอันนี้เรียกว่ามี supply แต่ demand เรามันไปไม่ได้เราไม่สามารถขายราคานี้ได้เพราะว่าต้นทุนของที่ดินของเราอ่ะมันสูงและเป็นพื้นที่เสียค่อนข้างเยอะ solution ที่ดีที่สุดเนี่ย solution ที่หนึ่งเราต้องขายบ้านสามล้านเก้าถึงเราจะไปต่อได้ solution ต่อไปครับเราตีค่าที่ดินเนี่ยที่ห้าสิบล้านค่าก่อสร้างที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คุณอ้นต้องแทบเป็นเจ้าของวัสดุก่อสร้างเองบริหารโครงการต้องเก่งมากเลยที่ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณอ้นจะเหลือกำไรสิบล้านสิบล้านเหนื่อยนะฮะเหนื่อยมากได้กำไรสิบล้านเอาเงินทั้งหมดเนี่ยครับเอาเงินร้อยล้านเพื่อมาแลกสิบล้านเนี่ยครับคุณอ้นจะมีราคาขายบ้านได้ที่สองล้านหกต้นทุนค่าก่อสร้างบ้านเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดแสน กว่าซึ่งก็เหนื่อยขายได้สองล้านหกวันก่อนเราไปดูตลาดอยู่สองล้านห้า สอง สาม ห้า สอง สี่ ห้าเราทำต้นทุนบีบขนาดนี้แล้วอะในสอง หก สี่แพงกว่าตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำของดีกว่าตลาดต้นทุนเราต่ำมากๆอีกเพราะฉะนั้นครับคุณอ้นเตรียมรับคำนี้ดีเลยครับโครงการนี้มันเจ๊งครับคุณอ้นมันไม่สามารถทำได้บนที่ดินแปลงนี้ที่เศษเยอะขนาดนี้ครับตัวนั้นน่ะคือกำไรโครงการเราเราขายไม่ได้แต่วิธีแก้ปัญหามันมีทางออกเสมอครับถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องทำที่ทั้งแปลงเข้า concept ทำไปขายไปใช้ที่ดินเฉพาะส่วนที่ซื้อปัญหาของเจ้าของที่ดินเนี่ยครับคือมันเป็นที่ตาบอดที่ตาบอดเนี่ยครับขายราคาสูงตอนนี้เขาประกาศขายกี่เดือนแล้วครับคุณอ้นพอทราบไหมครับ
น่าจะหลายปีอยู่ฮะ
หลายปีแล้วใช่ไหมปัญหาคือขายยังไงก็ขายไม่ได้หนึ่งราคาสูงสองที่ตาบอดสามที่มันเป็นเบ้าเป็นบ่อเยอะมากถ้าเขาจะขายได้เราขอเขาใช้ที่ดินเป็นบางส่วนเพื่อแลกกับค่าขายที่ดินของเขาที่เขาจะได้ราคาตารางวาละ สามหมื่นห้าพัน ละครึ่งทางทางออกของโครงการเรามันออกได้สามหน้าก็คือหน้าที่หนึ่งเนี่ยครับเราทำไม่เข้าจัดสรรเราแบ่งที่ดินเนี่ยแค่เก้าพอตพอแล้วเราก็ขายเฉพาะฝั่งนี้ให้เหนือกว่าโครงการข้างเคียงพื้นที่ใหญ่กว่าตัวบ้านใหญ่กว่าแล้วเราก็ขายเฉพาะตัวนี้ปิดโครงการได้เราใช้ถนนยาวๆทำฝั่งเดียวสร้างต่อเนื่อง option ที่สองครับคุณอ้นเราสามารถทำหันหน้าเข้าหากันถนนเนี่ยอยู่ตรงกลางใน solution ที่สองเนี่ยครับเราอ่ะใช้ที่ดินที่ติดถนนสาธารณะที่สุดเราแหวกถนนสร้างอาคารเลยอยู่ตรงกลางใช้ถนนร่วมกันที่ดินเราไม่ถึงสามร้อยวานะครับเราสามารถขายบ้านสองฝั่งได้เราทำถนนให้ใหญ่หน่อยเพื่อต่อยอดอนาคตสำหรับ option ที่สามมันเหมือน option ที่สองเลยมันจะเพิ่มการขายได้ดีขึ้นเพราะว่าเราเตรียมสนามหญ้าไว้ข้างหน้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันไม่ดูอึดอัดตรงนั้นเราจัดสวนเลยถ้าอยากอยู่บ้านที่มันสดชื่นอยู่แล้วฮะ option ที่สองเนี่ยเป็น option ที่มันไม่สดชื่นมันก็เลยจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันจะแบ่งรูปแบบของที่ดินในแบบที่หนึ่งเนี่ยสามร้อยวาในแบบที่สอง สอง ร้อยยี่สิบห้า วา ในแบบที่สามเนี่ยสองร้อยยี่สิบเจ็ด วาใกล้เคียงกันราคาขายเนี่ยครับสมมุติว่าเราทำให้มันใหญ่กว่าท้องตลาดดันราคาช่วยทำโปรโมชั่นช่วยนะทำพื้นที่ให้ใหญ่กว่าเราขึ้นไปที่ไม่ถึงสามล้าน สองจุดแปด สองจุดเก้า ถ้าเราทำถนนฝั่งเดียวนะครับเราจะได้กำไรสี่ล้านห้าเพราะมันเปลืองถนนมันเปลืองที่ดินที่มันไปอยู่ในถนนหมด option ที่สองเราได้กำไรเยอะขึ้นเก้าล้านสามแสนบาทเพราะว่าใน option ที่สองนะครับมันคือ option ที่เราใช้ที่ดินน้อยกว่านึกออกไหมครับ
ครับ
และ option ที่สามครับราคาใกล้เคียงกันเลยเก้าล้านสองเราจะขออนุญาตหุ้นกับเจ้าของเพื่อใช้ที่ดินข้างหน้าให้มันสวยงามเราจะได้ผลประโยชน์คือเจ้าของที่ดินอ่ะจะได้ราคาที่ดินตามที่เขาต้องการเราจะได้ถนนสาธารณะเพิ่มที่เราจะไม่ใช่ที่ตาบอดแล้วมันไปต่อยอดได้
สมมติว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยไอ้ตรงสนามหญ้าเราทำเป็นอย่างอื่น
ได้หมดเลยครับเราเหลือพื้นที่ไว้ขายตรงนี้หมดอนาคตเราทำบ้านเดี่ยวได้สมมติว่าเราทำแบบ
เรียบ ของเรา
option แรกตอนแรกเราอาจจะได้กำไรน้อยเราทำไปขายไปขายหมดครับถนนมันเป็นของเราแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะได้กำไรค่าก่อสร้างบ้านเพิ่มอีกสิบหกล้านเพราะว่าเราใช้เวลาครับในการรอแบ่งพล็อตที่ดินเพิ่มได้ทำเพิ่มได้เพิ่มอีกสิบหกล้านทางออกของที่ดินแปลงนี้ครับก็คือต้องทำไปขายไปใช้วิธีขอซื้อที่เฉพาะจำเป็นตัดที่เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มในอนาคตถ้ามันเป็นถนนสาธารณะแล้วที่ดินแปลงนี้จะทำหมู่บ้านเดี่ยวก็ได้นะครับจะทำคอนโดมันไม่สูงมากก็ได้ที่เนี้ยทำวันนี้ได้แค่เริ่มต้นแบบไม่เข้าจัดสรรก่อนแต่อนาคตเนี่ยที่ตรงนี้ดีแน่นอนอยู่แล้วเมื่อมันไม่เป็นที่ตาบอดเนี่ยมันอะ develop ต่อได้เยอะแน่นอนเพราะว่าอย่างน้อยอันดับหนึ่งมีโครงการพอมันเป็นหมู่บ้านปุ๊บเนี่ยมันเป็นชุมชนแล้วเป็นที่พักอาศัยแล้วเพราะว่าบ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยมันขึ้นแล้วใช่ไหมข้างหลังเนี่ยจะเป็นคอนโดอ่ะไม่ยากแล้วสมมุติว่าดีตัดขายเลยคุณนนท์อันนี้ครับมันก็เป็นรูปแบบที่เราจะมาใช้ในโครงการของเราบ้านของเราเนี่ยครับมันเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ควบคุมต้นทุนเนี่ยค่อนข้างสูงแต่เราจะทำบ้านนะให้ควบคุมต้นทุนสูงเนี่ยสะอาดสะอาดเรียบเก๋จัดองค์ประกอบทางสถาปัตย์มีช่องเปิดช่องแสงพร้อมมีโต๊ะทำงานมีทุกอย่างแล้วได้ยังไงภาพตัวอย่างเนี่ยครับมันใช้สีในการสร้างมูลค่าเพิ่มโครงสร้าง
ครับ
simple ตรงไปตรงมาบรรยากาศการตกแต่งเป็นสีแบบสะอาดสะอาดให้ลูกค้าเห็นว่าสามารถใช้งานยังไงได้ราคาเนี่ยแข่งกับท้องตลาดได้เลยราคาของเราอาจจะสูงกว่าตลาดนิดหน่อยแต่เราหาลูกค้าเก้าคนให้เจอครับโดยเราทำของดีกว่าที่มันมีอยู่เราขอแค่เก้าหลังแรกเพื่อจะไปต่อยอดแปลงข้างหลังโครงการเนี้ยที่ผมเคยออกแบบไว้ผมก็อยากจะทำแบบเนี้ยในเชียงใหม่เหมือนกันเป็นทาวน์โฮมทรงอิสระที่ผนังมันไม่ติดกันเลยแต่ที่ดินของเรามันยังไม่มีศักยภาพพอ
ไอ้ตรงก้าวหลังนี่ยังทำแบบนี้ไม่ได้
อนาคตครับเราต้องคิดทีละช็อตครับช็อตแรกเนี่ยเราต้องทำข้างหน้าให้มันเกิดก่อนพอเราสร้างข้างหน้าเป็นชุมชนแล้วข้างหลังเนี่ยมันจะตามมาเอง
เวลานั้น
ถึงเวลานั้นสบายแล้วครับคุณโอ้ปกติแล้วเนี่ยหมู่บ้านจัดสรรซื้อเข้าไม่ควรเกินหมื่นแต่เราเอาไปซื้อเข้าแพงกว่าเขาสามเท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราต้องใช้การออกแบบแก้ปัญหาและใช้เวลาเข้ามาช่วยใช้เวลาในยืดในการขายแล้วพอครบกฎหมายแบ่งแยกเราทำต่อได้เราขายบ้านหมดเราก็ทำต่อได้ถึงวันนั้นแล้วอ่ะที่มันมูลค่าเพิ่มอยู่แล้วที่ดินมันเป็นสิ่งที่แบบมีมูลค่าเพิ่มอยู่แล้วทุกคนก็รู้แฟนคลับรู้หมดครับ
ราคา
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับการเข้าถึงลูกค้ เราต้องการลูกค้าแค่ไม่เกิน เก้า คน เราทำเลยครับ การตลาดออนไลน์ การตลาดออฟไลน์ Facebook YouTube โฆษณายิง ad มีตัวอย่างภาพสามมิติให้เขาดู มีแอนิเมชันจำลองภาพของจริง มีป้ายไวนิล ป้ายกองโจรที่แล้วแต่คุณอ้นนะ การตลาดออฟไลน์ เพราะว่ามันต้องใช้ action นิดนึง ออฟไลน์เนี่ยครับ เป็นพวกจัดบูธวิทยุท้องถิ่น รถแห่ อันดับแรกเนี่ย หลังจากที่เราวางแผนเรียบร้อยมาแล้ว ว่าเราจะลุยใน solution ไหน เราลองไปดูดิว่าโครงการอย่างเงี้ยใกล้ๆกับเราเขามีจุดเด่นอะไร เราไปต่อยอดต่อ คุณอ้นต้องรู้ขนาดพื้นที่ขนาดที่ดินราคาขายพื้นที่ก่อสร้างที่เรายังไม่รู้สามห้องนอนสองห้องน้ำสองที่จอดรถเราต้องไป survey ต้องไปดูโครงการใกล้เคียงทั้งหมดนะครับเพราะว่าเรากำลังทำที่เราต้องเหนือกว่าทุกคนที่อยู่ในพื้นที่เราเพราะฉะนั้นขั้นตอนการทำงานเนี่ยครับวางแผนโฆษณาสามมิติทำโบชัวป้ายไวนิลแล้วก็ป้ายกองโจรแอนิเมชันโฆษณา Facebook ได้เลยขึ้นโลโก้เลยเชียงใหม่หมู่บ้านใหม่ขึ้นตรงไหนตึ๊ดๆพร้อมแผนที่ส่งให้ลูกค้าถึงมือได้เลยรีวิวโครงการอยู่ตรงนี้ออกแบบแบบนี้คิดแบบนี้เราต้องการเก้าคนอันนี้คือรูปแบบทั้งหมดที่คุณอ้นต้องเตรียมตัวแล้วก็เริ่มทำงานครับคุณอ้นเห็นด้วยกับวิธีการทั้งหมดไหมครับ
ครับ เดี๋ยวไงผมผมเห็นด้วยครับผมถึงติดต่อมา เพราะดูแนวโน้มวิธีการแต่ผมชอบวิสัยทัศน์ในการทำงานของคุณนะคือมันแก้ไขปัญหาอะไรได้แล้วโครงการน่ะมันน่าจะดำเนินต่อไปได้อย่างสวยงาม
ครับ ครับ ครับผม
นะ
ได้เลยครับคุณอ้นครับคุณอ้นมีติดอะไรสงสัยหรืออยากเพิ่มเติมอะไรบ้างไหมครับ
ไอ้ตรงนั้นเราทำข้างในก่อนให้ไม่ได้เก้าหลังใช่ไหม
ใช่ครับ
เก้าหลังเสร็จแล้วถ้าโครงการมันเดินต่อไปได้เราค่อยขยายอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกครับ
ครับผม
ได้เลยครับขอบคุณมากครับคุณอ้นสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยครับ